นิสัยมันยังไม่เลิกขู่นะคะนางเปิดเนี่ยเห็นไหมมันเตรียมมาจะมาขู่แม่อ้อมมันนั่งอยู่กับลูก เอาข้าวมาให้ทุกวันยังขู่เหรอข้าวหมดแล้ว วันนี้ข้าวหมดเร็วแฮะ มีตัวผู้มาเหงาค่ะเดี๋ยวนะมีตัวผู้มาเหงาแต่นางไม่สนเพราะนางทำหมันแล้วไง มีตัวผู้มาเหงานาง เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจ้องจะมาตบแม่อ้อม <laughs> ร้ายนะ เออเออร้ายนะนางตัวแสบร้ายนะ อยู่กับเจ้าดำค่ะ อยู่กับเจ้าดำอยู่ ขู่ดูนางขู่ จะพุ่งมาตบแม่อ้อมอยู่แล้วนี่ แต่ว่า ลายสลิดแม่อ้อมไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นนะคะลายสลิด อย่าเผลอนะเผลอมันตบแม่อ้อมเลยเออมันสบายดีแม่อ้อมก็โอเคอยู่นะคะ ลูกไปไหน ฮะลูกไปไหนเนี่ย มีผู้ชายมาหาไม่สนใจหรอกค่ะ อยู่กับลูกแล้วดีแล้วแหละ เออเนาะ นางตัวร้ายนี่ น้องไปไหนละดำน้องไปไหนลูกหืม น้องไปไหน อ๋ออยู่นู่น เอ้า โอ้ย หลับอยู่ค่ะ เมียวเมียว วันนี้ดูไม่เหมือนวันนั้นนะไม่เหมือนเมื่อวานอ่ะเขาก็หลับธรรมดานะคะ เพราะเมื่อวานแม่อ้อมก็เจอ เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูคลิปอุ้ยเอาอีกแล้วแม่อ้อมส่องไม่ค่อยจะดีเลย เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูคลิปที่ที่ว่าแม่อ้อมเจอเมื่อวานด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ไปให้ดูด้วยกัน คือตอนแรกตอนเช้าแม่อ้อมก็ไม่แน่ใจว่าป่วยหรือเปล่าไงแต่วันนี้ดูเขาก็ปกตินะเขานอนก็จริงนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ดูสโลสเล เมียวเมียว อาหารหมดอ่ะ แต่เย็นนี้เอามาให้ใหม่ อุ้ย ส่องไม่เคยดีเลยแม่อ้อมนี่ เดี๋ยวเย็นนี้เอามาให้ใหม่ ไหนล่ะ นี่นางดำค่ะ นางดำค่ะ แต่สีส้มหายไปไหนไม่รู้ นี่มันช่วงบ่าย มันขยายอะแล้วมันเลยแบบไอ้นี่ไปไอ้นี่มา จะจับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะแม่อ้อมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปแวะหาแม่เอ๋ก่อน แม่อ้อมเว้นมอเตอร์ไซค์ไปหาแม่เอ๋แล้วแม่เอ๋ไม่อยู่บ้าน พอดีลูกๆเขาก็ไม่ค่อยสบายกันนะคะ อ่า มันก็หลับของมันเนี่ยค่ะ เอฟ ซี มันอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ ตรงนี้ลมมันเย็นเว้ย ตรงนี้ลมมันเย็นอะค่ะ อืม เมียวเมียว เนี่ย ดูหน้าดิค่ะ จ้องจะงับตลอดเวลา ฮะ น่ะเห็นไหมอย่าเผลอนะคะเข้าไปนี่แม่อ้อมเลือดสาดเลย อืม พอดีแม่เอ๋ไม่อยู่อ่ะแม่อ้อมก็เลยไม่รู้จะทำไงเดี๋ยว ค่อยคิดอีกทีหนึ่งก่อนค่ะเดี๋ยวต้องดูด้วยดูน้องเขาอีกสักวันสองวันดูก่อนแต่เย็นๆนี้แม่อ้อมก็มาอีกรอบนึงค่ะนี่ค่ะแม่อ้อมสั่งมาแล้วนี่แม่อ้อมเอามาให้บ้าน นางเปิดกับลูกคือ test แม่อ้อมจะ test เดี๋ยวดูว่าเย็นนี้จะแวะมาดูอีกทีเพราะนี่มันเพิ่งจะบ่ายสามกว่ามั้ง อืมพอดีได้ของมาก็เลยมาให้มันก่อน นี่ค่ะ รอน้ำไปละเดี๋ยวแม่อ้อมจะมาดูว่ามัน work ไหมเดี๋ยวตอนสักประมาณหกโมงกว่าๆแม่อ้อมจะเดินมาดูอีกทีนึงอันนี้ให้นางกับลูกนางไปก่อน เจ้าสลิดก็คงยังนอนอยู่ที่เดิมนะคะ ท่าทางจะตาเจ็บ เหมือนถูก กัดหรือตบมาท่าทางจะตาเจ็บค่ะ อืม